แม่ชมพู่เปิดภาพใหม่จับน้องแอบิเกลแต่งตัวแต่หน้าหนูไม่จอยอย่างแรง กลายเป็นขวัญใจคนใหม่ของพี่ป้าน้าอาตามรอยพี่ชายฝาแฝดสายฟ้าพายุไปเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะสำหรับน้องแอบิเกลลูกสาวคนเล็กของสาวชมพู่ อารยาและน็อต วิศรุต และก็ยังเป็นลูกสาวตัวแม่แฟชั่นทั้งทีน้องแอบิเกลนั้นหนีไม่พ้นต้องโดนแม่ชมจับแต่งตัวสุดฤทธิ์ และล่าสุดกับภาพเซตใหม่และชุดใหม่ที่เลิศและปัง แต่บอกเลยค่ะว่างานนี้เจอแซวยับถึงชุดจะเลิศแต่หน้าหนูไม่จอยอย่างแรง เพราะหนูง่วงนอนอยากนอนแล้วค่ะแม่ เอ็นดูในความน่ารักจริงๆเลยล่ะค่ะน้องเกล และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ